โอเคก็สวัสดีด้วยนะครับทุกคน
趣味でヒーローをやっているものだ。
ก็คลิปนี้ก็ เดี๋ยวผมจะมาดูกิจกรรมใหม่นะ เป็นกิจกรรมใหม่ อ่ะดูกิจกรรมเก่าก่อน อันนี้คือมือใหม่รับสุขเนาะ รับสิทธิ์ส่วนลดบัตรอัญเชิญเนาะ เป็นการอัญเชิญเนาะ เชิญต่อเนื่องเนาะ แล้วก็สุดท้ายนี่มันจะมีฮีโร่ให้เลือก3ตัวเนาะ ก็ นี่3ตัว ระดับ SSR 3ตัวนะ ให้เลือก1ตัวเนาะ แล้วก็กิจกรรมลงมาก็อัพดาวเนาะ อัพดาวแล้วก็มันจะได้ไอเทมหรือตาอัพดาว2ดาวเนาะ แล้วก็เป็นการตีบวกเนาะ ตีบวกเฉพาะมอบตาม monster เนาะ แล้วก็อัญเชิญจำกัดเวลาเนาะ เป็นของโบลอสเนาะ แล้วก็มันจะมีฟรีอยู่โบลอสเนี่ย อัญเชิญ180 ครั้งมั้งแล้วมันจะได้ฟรี นี่ผมหันดูให้มาดูตรงนี้อ่ะเดี๋ยวเพิ่ง ดูด้านล่างนี่ก่อน นี่ก็เป็นกิจกรรมที่มาใหม่เมื่อ2วันที่แล้วเหมือนกัน สำเร็จภารกิจแจกโบนัสรางวัลนะครับ บัตรกำนัน ก็คือเป็นการอัพเลเวลตีบวกตา เฉพาะ3ครั้งอะไรนะ5ครั้ง10ครั้ง แล้วก็มารับรางวัลเนาะ เป็นบัตรไอ้นี่เนาะ ไอเทมเฉพาะ หีบเซอร์ไพรส์เนาะ เอาไปแลกหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลยตรงนี้ แล้วก็ด้านล่างก็เป็นการแชร์มีรางวัลเนาะ ก็แชร์ก็มันจะได้เพชรเนาะล่างเอง <coughs> ได้รับและใช้ตัวละคร SR จากการอัญเชิญ1ครั้งอ๋อ ผูกบัญชีเนาะ แล้วก็จะได้ เพชรแล้วก็บัตรอัญเชิญแล้วก็เงินอีกสัก10ล้านไอ้10 10,000เนาะ อ่ะมาดูนี่หีบเซอร์ไพรส์นะครับ เป็นกิจกรรมที่มาใหม่เนาะ เวลาก็คือประมาณสัก7วันนะ ตอนนี้ผมเหลือ6วันกับอีก7ชั่วโมง16นาที49วิเนาะ อ่ะ บนชั้นเหลือล่องชั้นเหลือกล่องถูกละ ผมให้ดูไอ้นี่ก่อน นี่ อันแรกเนาะ เป็น EXP แล้วก็ EXP สำหรับการอัพเกาะเนาะ แล้วก็เป็นการไอ้นี่กล่องสุ่มตาเนาะ แล้วก็ชิ้นส่วนสกุล ฮีโร่เนาะ แล้วก็นี่ แร่นี่ผมจะให้มาดูตรงนี้ นี่แร่มันจะมีอยู่ นี่รางวัลแร่อยู่ข้างล่าง อ่ะรางวัลแร่เห็นไหม มันจะเขียนว่า รางวัลอื่นๆนี่ อันนี้คือชั้นวางขั้นที่1ก็จะมีเหลือ12 15อ๋อเหลือ3 เป็นการสุ่มเนาะ แต่ที่ผมอยากได้นี่ อยู่ในชั้นนี้มั้ง อ่ะ ชั้นนี้กับชั้น 2กับชั้น 3แลนี่นะเป็นตาระดับอสูรเนาะ วัสดุจำกัดที่ใช้อัพ3ดาวขึ้นไปของตาเฉพาะตัวละครปีศาจระดับอสูรเนาะ แล้วก็ตัวนี้ถ้าใครอยากได้ราชาใต้ดินก็เก็บเศษชิ้นส่วนสัก80ชิ้นนะแล้วก็เอาผสานกันมันจะได้ราชา ใต้ดินเนาะ หรือว่าสะสม วัสซีแมนเนาะ ผสานเป็นวัสซีแมนได้ ไอ้2ตัวเนี้ยแล้วก็อีกตัวหนึ่งผมจำไม่ได้ว่าซูเปอร์อะไรซูเปอร์อะไรสักอย่างเนี่ยอ่ะ3ตัวที่เป็นการอัญเชิญเมื่อกี้เนี่ย เชิญต่อเนื่องอ่ะมันจะมีให้เลือกอยู่3ตัวเนี่ยตัวนี้ตัวนี้แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นซูเปอร์เป็นฝ่ายฮีโร่1ตัว อ่ะ ที่ตัวที่ผมอยากของที่ผมอยากได้นี่คือดาบไลเซอร์นี่ ดาบไลเซอร์เบอร์ เศษก็คือสะสม50ชิ้นเนาะสามารถผสานได้เลเซอร์ดาบเนาะ มันเป็น ระดับ S นะอันนี้นี่ ระดับ S นะมันไม่ใช่ ไอ้นี่เนาะระดับของ S เนาะ เป็นแรแล้วก็มีชิ้น20 30ก็เป็น50ชั้นที่3ก็จะมีนี่เนาะ XP แล้วก็ การอัพดาวเนาะ แล้วก็บัตรนี้ชั้น2ก็มีประมาณนี้ชั้น1ก็มีประมาณนี้ อ่ะแล้วก็มาดูข้างๆกันเชิญมาซื้อหีบเซอร์ไพรส์ก็คือ เป็นการเอาเพชรเนาะเพชร ไปซื้อบัตรเนาะแล้วก็เป็นการสุ่มหรือเปล่าถ้าผมไอ้นี่เนาะนี่ ชั้นที่1ชั้น2อ๋อต้องสุ่มชั้นแรกไปก่อนเนาะ ซื้อบัตร1ครั้งเดี๋ยวผมโทรดูด้านล่างนี่โบนัสกล่อง อ๋อ มันมาพร้อมกับกิจกรรมตัวนี้นะสำเร็จภารกิจแจกโบนัสรางวัลบัตรกำนัล ตรงนี้นะเป็นการตีบวกเนาะแล้วก็รับมันจะได้บัตรเนาะ ผ่านหายนะบุก3ครั้งเข้าร่วมหายนะบุก1ครั้งผ่านหายนะบุก5ครั้งผ่านสถานะ8ครั้ง5ครั้ง แล้วก็จะได้บัตรถ้าง่ายๆแล้วก็คือให้ไปทำภารกิจนะผมแนะนำว่าให้ทำภารกิจ พวกนี้เนาะแล้วก็ เอาไอ้บัตรแรกตรงเนี้ยเนี่ย เอาไปสุ่มตรงนี้ ดู 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18มีประมาณ18ใบถ้าทำภารกิจครบนะ18ใบก็ลองมาสุ่มตรงนี้เนาะ ในกรณีนี้ผมจะ ซื้อเป็นการซื้อนะ มีอยู่ 1,496 มีอยู่ 1,500 เพชรนะ 1,565 ผมจะซื้อบัตร17ใบ หมดเลย ครบละ 17 ใบนี้เป็นการเปิดนะ เปิด 5 ครั้งเหรอ จะ 1 ครั้งก่อน โอ้โห เป็นการสุ่มอ่ะ ชั้นต่อไปได้ไหมเนี่ย หรือต้องเอาชั้นแรกให้หมดก่อน เหลือ 11 บอกเลยว่า โคตรเกลือแน่นอน ถ้ามันจะสุ่มขนาดนี้นะ เหลือเนี่ย EXP ตั้ง 11 กล่อง ไอ้พวกนี้นี่ โอ้โห แล้วต้องสุ่มให้หมดก่อนหรือเปล่า มันถึงจะไปชั้นต่อไปเนี่ย ผมนี่อยากได้ อันนี้แรมากเลย ชั้น2กับชั้น3เนี่ย อ่ะ ลุย 5 ครั้งเลย โอ้โห มาเพียบ EXP โคตรเกลือ ลุย อีก 5 ครั้ง โอ้ย เกลือ ไม่คุ้มเลย เหลือครั้งสุดท้ายแล้วเนี่ย เรามาดูรางวัลดิ เหลืออีก 5 ครั้ง ถ้าเกิดสุ่ม 5 ครั้งมันได้ EXP มา 5 นี่เกลือแล้วนะ แล้วไอ้ชั้นต่อไปเนี่ย มันจะขึ้นไปยังไงเนี่ย ต้องเอาชั้นแรกให้หมดก่อนเนาะ มันถึงจะไปชั้น2ได้ สุ่มดิ ทีละ1แล้วกัน โอ้ ได้ชิ้นส่วนใต้ดินมา 2 เหลืออยู่ 7 ฮีโร่ เป็นการสุ่ม 1 ครั้งนี่จะดีกว่า ว่างั้น 1 ครั้งจะดีกว่า ดูสุ่มภายใน 5 ครั้งนี้ ได้ EXP มา 2 โอเค แต่ว่าเป็นการสุ่ม 1 ครั้งนี่จะดีกว่านะ คร่าวๆก็มีประมาณนี้ เพชรผมหมดแล้ว กิจกรรมใหม่ก็มีประมาณนี้นะ ของแรกก็คือตรงนี้ นี่ผมอยากได้ตรงนี้ เป็นการสะสมดาบของราชาใต้ดินเนาะ สำหรับสายฟรีเนาะ ให้ไปทำภารกิจดีกว่านะ ผมแนะนำว่าทำภารกิจแล้วก็บวกกับว่าถ้าเกิดมีเพชรเยอะๆก็ลองดู โอเค ก็สรุปเกลือ ลองดูของดิ เข้าในกระเป๋า นี่ คือของที่มันได้มามันจะเข้ากระเป๋าโดยตรงเลย ใหม่เห็นไหมตรงนี้ โอเค โอเคก็คลิปนี้ก็เดี๋ยวขอจบเพียงเท่านี้แล้วกัน ก็ แนะนำกิจกรรมใหม่แค่นี้แหละ สำหรับใครที่อยากได้ไอ้ดาบ ของราชาใต้ดินเนาะ เป็นแรแบบระดับ S นะ โอเค คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แหละ สวัสดีครับผม